ผมชื่อ Suchin แก้วอุดรครับ เป็นนักปรุงน้ำหอมครับ จริงๆพี่เป็นคนที่โดนบูลลี่ตลอด <laughs> บูลลี่ตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้เมื่อสมัยก่อนเราเหมือนมันตลกจริงๆนะ เขาจะให้ให้คำจำกัดความของเพศที่สามคือ เป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยครับผม คงจะไม่มีอาชีพอะไรที่เหมาะกับเรามากมาย ทุกคนก็จะดูถูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่การด้อยค่าของเขาอ่ะเรากลับเอามาเป็นแรงขับให้เรามีวันนี้ให้เราทำหลายๆอย่างในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วน่าจะขอบคุณมันมากกว่า มีครูคนหนึ่งสอน สอนให้เรารู้จักค่าของตัวเอง เราตีมูลค่าตัวเองเท่าไหร่ที่เกิดมาเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม พี่ก็จำเขาสอนมาตลอดนะว่า ทุกคนต้องมีค่าและตั้งค่าให้ตัวเอง ทุกคนต้องมีความฝัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีค่าและมีความฝันนะเราลงมือทำมันนะครับผม ถึงใครจะว่ายังไงก็ตามอ่ะ ถึงใครจะด้อยค่าเราขนาดไหนอ่ะ ถ้าเรามีความฝันแล้วเนี่ย เราจะทำให้มันสำเร็จ เราจะมีความนับถือตัวเองมากขึ้น เราก็จะนับถือคนอื่นมากขึ้นเช่นกันครับ คือกว่าที่เราจะยอมรับความเป็นเพศของตัวเองได้อะพี่ว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะฮะ บางคนเขายอมรับตัวเองไม่ได้ เขาเป็นบ้าก็มีนะ เขาเสียสติก็มี เป็นโรคซึมเศร้าตั้งแต่เด็กๆก็มีฮะ สิ่งที่สำคัญแล้วเนี่ยเราเกิดมาเพื่ออะไร เราตั้งค่าตัวเองมากขนาดไหน เราเกิดมาเพื่อจะสร้างอะไร การนับถือตัวเอง หรือว่าการนับถือคนอื่นน่ะ แสดงว่าเราต้องมองเห็น คุณค่าของคนอื่น มากเท่ากับคุณค่าของตัวเอง ถ้าเรานับถือ คนอื่นมากเท่าไหร่ เราจะนับถือตัวเองมากขึ้นเท่านั้น ไพรซ์ของพี่คือว่าการมองเห็นค่าของทุกๆคน มองเห็นค่าของทุกๆสิ่งฮะ ฉีดกับผู้ชายหรือกับผู้หญิงนะครับ มันเข้าได้กับทุกคนบนโลกมนุษย์ใบนี้ครับผม ในกลิ่นนี้เราเห็นค่ากับทุกสิ่ง มันมีทั้งลิ้นจี่ มันมีทั้งกำยานของไทย มีทั้งไม้กฤษณาของไทย ซึ่งมีราคาแพงมาก สมัยก่อนเนี่ยครับ เขาจะใช้ในชนชั้นสูงเท่านั้น เพราะว่าเราอยากให้รู้ว่า ณ ปัจจุบันน่ะ โลกนี้มันเท่าเทียมกันหมดแล้ว ไม้กฤษณาไม่ใช่ใช้ให้คนแค่ชนชั้นสูงแค่นั้น แล้วก็มีดอกไอริสด้วยครับผม จริงๆแล้วอ่ะดอกไอริสอะครับผม มันเป็นสัญลักษณ์แทนการสรรเสริญ การมองเห็นคุณค่าของความเป็นคนของแต่ละบุคคลเท่าเทียมกัน เราคิดว่ากลิ่นนี้มันเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่ง ซึ่ง ฉีดไปแล้วมันจะเป็นฟิล์มบางๆที่เคลือบโมเลกุลน้ำหอมแต่ละตัว แล้วมัน burn ในผิวของคนแล้วอ่ะ มันจะดึงความโดดเด่นของแต่ละคนให้ชัดเจนมากขึ้น A Journey of Pride